บ่มีหนามค่ะพี่น้องคะ หาง่าย แล้วก็บ่คันคายนำเนาะจ้ะเนี่ยค่ะ คือจั่งหน่อไม้สอดบ้านเฮาแหละจ้ะพี่น้องนะคะหน่อนางดินจ้ะกำลังออกนะคะพี่น้องอุ้ยหลายค่ะป่านี่หลายหลายพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุขุสุคนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ ทุกกำลังใจนะคะบ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่และกับเพื่อนเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เขามารับชมวิดีโอของน้องพิมมี่เนาะค่ะสำหรับเช้ามื้อนี้ค่ะกะสิพาไปเบิ่งนะคะภารกิจที่ต้องพิมพ์ต้องรับผิดชอบจ้ะพี่น้องค่ะ ผู้น้อยๆนั่งทั้งหลังนั่นแหละค่ะ <laughs> น้องชอนนะจ๊ะพี่น้องค่ะลูกชายหลา3ขวบค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ วันจันทร์นะคะ 10โมงกว่าๆค่ะกะสิพาพี่น้องนะคะไปนาจ้ะพี่น้องค่ะไปเกียไก่และกะสิไปแวะเบิ่งป่าหน่อไม้อีกป่าหนึ่งเนาะค่ะว่าเขาออกหรือยังจ้ะพี่น้องค่ะกะไปติดตามรับชมชีวิตนะคะ ในชนบทของน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA นำกันจ้า นี่คือถนนหนทางนะคะ ในบริเวณหมู่บ้านของน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ละบ้านกะตั้งห่างกันเนาะค่ะ แล้วก็ รัฐที่น้องพิมพ์อาศัยอยู่นั่นก็คือรัฐเวสต์เวอร์จิเนียจ้ะพี่น้องค่ะ มีแต่ป่าไม้และก็ภูเขาเนาะค่ะ พี่ๆนะคะที่เพิ่งเข้ามาก็สามารถรับชมคลิปย้อนหลังได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่นะคะ มีวัตถุประสงค์ในการนำเสนอวิดีโอนั่นก็คือ ให้พี่น้องได้เห็นเนาะจ้าว่าชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ในชนบทอเมริกาจ้ะพี่น้องค่ะก็บ่แตกต่างจากคือจังอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ออกจากหมู่บ้านค่ะทางไปนากะบ่ไกลค่ะ ขับรถประมาณ5 นาทีกะฮอดนาเนาะจ้า เห็นบ่ค่ะชนบทพี่น้องรถลากะบ่ค่อยหลายเนาะค่ะบ่วุ่นวายนำจ้า เดี๋ยวฮอดนานะคะ จั่งไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้า ฮอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ 5 นาทีค่ะบ่ไกลจากบ้านเนาะค่ะ สิมาเกียไก่จ้ะพี่น้อง สิมาเกียไก่เนาะค่ะ มากับลูกชายจ้า แล้วสิพาพี่น้องแวะไปเบิ่งป่าหน่อไม้แล้วก็ดงผักเสี้ยนนำเนาะค่ะ
Something behind. Where?
ชนบทอเมริกาค่ะพี่น้องค่ะ นาน้องพิมมี่มีงัว2โตเนาะค่ะ ไก่อีก10กว่าโตจ้า แต่ละปีก็บ่ค่อยได้ซื้อไข่ไก่กินเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงเองกินไข่เองเนาะจ้า ปีนี้ก็เหลืองัวอยู่2โตจ้า บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะกำลังใบไม้เริ่มป่งนะคะฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้า อากาศก็ดีๆจ้าบ่ร้อนค่ะ สำหรับป่านี้เนาะจ้ะพี่น้องคะก็อยู่ใกล้ๆแถวบ้านอีกคือเก่าเนาะค่ะ นี่คือสภาพหน่อของเขาค่ะพี่น้อง น้องพิมพ์สิมาสำรวจเบิ่งไว้ก่อนเด้อจ้ากำลังออกกำลังผุดกำลังโผล่จ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะก็เป็นป่านะคะบริเวณใกล้ทางเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็เสียงรถก็สิดังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็เริ่มเห็นหน่อผุดโผล่ออกมาแหน่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องนะคะ ปีนี้อยากแห้งหลายเนาะค่ะก็เลยบ่ออกหลายจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวพิมพ์สิพาไปเบิ่งนะคะกำลังเป็นหน่อนางดินจ้ากำลังออกเป็นหน่อนางดินเนาะค่ะ ออกมาจากห่างก่อเด้อค่ะลักษณะก่ออยู่พุ่นเนาะค่ะแต่ว่าหน่อนะคะพี่น้องคะมาเกิดอยู่นี่จ้ากำลังเป็นหน่อนางดินจ้ะพี่น้องคะน้องพิมมี่ก็สิยังบ่เก็บเด้อค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้าค่ะจั่งสิมาเบิ่งอีกจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวพิมพ์ถ่ายให้เบิ่งจ้ะเนี่ยค่ะ ลักษณะนะคะหน่อนางดินจ้ะกำลังออกนะคะพี่น้องโอ้ยหลายค่ะป่านี่หลายหลายพี่น้อง มาสำรวจเบิ่งไว้ก่อนเนาะจ้ะนี่ค่ะ สามหน่ออุจุจ้ะพี่น้องค่ะน้องพิมมี่ก็สิยังบ่เก็บคือเก่าเนาะจ้ะมาสำรวจเบิ่งไว้ก่อนค่ะหน่ออวบๆงามๆนะคะส่วนป่ากะสิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะบริเวณนะคะใกล้ๆหนทางเนาะจ้ะนี่จ้ะกะกำลังออกค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้ออีกบ่กี่อาทิตย์นะคะน้องพิมมี่ก็สิพาพี่น้องมาหักหน่อไม้นะคะสดๆอยู่ในอเมริกาจ้าลักษณะลำต้นของเขาค่ะพี่น้องคะนะคะส่วนที่กินได้ก็คือส่วนนี้เนาะจ้ะที่เป็นยอดอ่อนๆนะคะพี่น้องคะคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะเพิ่นก็เอาไปคั้นส้มจ้ะนี่ค่ะยังอ่อนๆอยู่จ้ะพี่น้องกินได้ค่ะหลายคักค่ะนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งวิวบรรยากาศด้านหลังค่ะเป็นแม่น้ำนะคะที่คั่นกลางระหว่างสองรัฐเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> รัฐเวสต์เวอร์จิเนียและก็รัฐแมริแลนด์ค่ะนี่ค่ะแม่น้ำชื่อว่าโพโทแมกค่ะพี่น้องค่ะเวสต์เวอร์จิเนียจ้ะป่าริมน้ำเนาะจ้ะพี่น้องค่ะป่าริมน้ำดงผักเสี้ยนเนาะค่ะเดี๋ยวน้องพิมพ์สิพาไปเบิ่งบรรยากาศจ้าปาดโธ่พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ล่ะค่ะเขาเอิ้นว่าดงผักเสี้ยนของแท้จ้าพี่น้องจ้าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเบิ่งขาวจากผักอยู่นะคะดอกของเขาค่ะพี่น้องโอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยนะถ่ายไปทางใดก็มีแต่ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะเดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องย่างไปตามทางย่างเนาะค่ะที่ฝรั่งเพิ่นมาย่างออกกำลังกายจ้ะพี่น้องค่ะอยู่นี่ฝรั่งเพิ่นบ่กินดอกจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะมีแต่ยอดอ่อนๆงามๆนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศจ้ะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะน้องพิมมี่มากับลูกชายเด้อจ้าย่างนำก้นต่อยๆพี่น้องจ้าหินยุงก็บ่มีดอกค่ะเพราะว่าอากาศดีจ้ะพี่น้องบ่ฮ้อนอบอ้าวคือจั่งบ้านเฮาเนาะค่ะฝั่งทางนั้นก็เป็นริมน้ำจ้ะพี่น้องคะแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็เป็นทางย่างออกกำลังกายเนาะจ้ะป๊าดหลายคักหลายแน่พี่น้องนะเอาเด็ดให้พี่น้องเบิ่งจักยอดกันนะเนี่ยค่ะใช่ไหมลูกอ่อนๆเลยเนาะน้องชอนเนาะน้องชอนมักเก็บนำเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะยอดผักเสี้ยนจ้าเยอะมากเลยลูก สำหรับวิดีโอนี้น้องพิมมี่ก็สิขอลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะกะพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะพี่น้องคะกับการนำเสนอชีวิตความเป็นอยู่ในชนบทอเมริกาเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ